สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนธันวาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการการรายงานข่าวสารฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ FP Market ของเราเนี่ยเขามีกลุ่ม LINE ให้นักลงทุนได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ใครสนใจก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปาในวันนี้นะครับ เราจะพานักลงทุนไปพูดคุยกันถึงประเด็น เชื้อไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนครับ ล่าสุดแล้วสำนักข่าว CNBC ก็ได้มีการรายงานมานะครับ แปลและเรียบเรียงโดย Post Today ผู้นำ EU ชี้ถึงเวลาต้องบังคับฉีดวัคซีนโควิดสู้โอไมครอน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปชี้ว่าอาจจะถึงเวลาต้องบังคับหลังโควิดพุ่ง แต่ว่าอัตราฉีดวัคซีนเนี่ยสวนทางกันเลยทีเดียวสำนักข่าว AFP รายงานว่าเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องพิจารณามาตรการบังคับฉีดวัคซีนโควิด-19 เนื่องจากสายพันธุ์โอไมครอนที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วท่ามกลางความกังวลว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกในช่วงฤดูหนาวขณะที่ยุโรปยังคงเป็นศูนย์กลางในการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหลายประเทศและก็พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนในหลายพื้นที่ทว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยไม่ต้องการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับฟอนเดอร์ไลเยนนะครับชี้ว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ว่าประชากรในสหภาพยุโรป1ใน3เนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนทั้งนี้บางประเทศเริ่มใช้มาตรการบังคับฉีดวัคซีนแล้วอาทิออสเตรียซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและก็กรีซซึ่งระบุว่าจะปรับเงินผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเดือนละ 3,800 บาทหากว่าไม่เข้ารับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกับนะครับเทดรอสนะครับอัดฮานอมผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ซึ่งเน้นย้ำถึงความจำเป็นของการฉีดวัคซีนโดยกล่าวว่าขณะนี้นะครับโลกกำลังเผชิญกับพิษของอัตราการฉีดวัคซีนที่ต่ำแล้วก็การตรวจหาเชื้อที่น้อยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการแพร่ระบาดและก็การกลายพันธุ์ของไวรัสขณะนี้นะครับพบโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนแล้วใน 28 ประเทศนะครับแล้วก็ดินแดนเนี่ยได้แก่แอฟริกาใต้ กานา บอตสวานา ไนจีเรีย ซาอุดิอาระเบีย บราซิล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โปรตุเกส สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี อิตาลี ออสเตรเลีย เดนมาร์ก แคนาดา ออสเตรีย อิสราเอล สวีเดน นอร์เวย์ เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก ไอร์แลนด์ สเปน เกาะเรอูเนียงของฝรั่งเศส เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และรวมไปถึงฮ่องกงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูเลยนะครับนักลงทุนการแพร่ระบาดของเชื้อตัวใหม่นี้ค่อนข้างรุนแรงนะแต่ก็มีบางสำนักผมไปอ่านคร่าวๆมาแต่ก็ยังไม่สามารถนำมารายงานได้นะว่าเป็นข่าวลือเฉยเขาบอกว่าหรือว่าตัวของเชื้อไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนนี้อาจจะเป็นจุดจบของเรื่องโควิด-19 ก็ได้นะครับเพราะว่าใครก็ตามที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้ไปแล้วเนี่ยแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีอาการที่รุนแรงมากไม่หนำซ้ำเราอาจจะได้รับภูมิต้านทานตามธรรมชาติกลับเข้ามาในตัวก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าข่าวที่ผมเพิ่งเล่าไปดีอย่าเพิ่งเชื่อนะครับนักทุนรอให้มีการรายงานอย่างเป็นทางการก่อนนะ ข่าวต่อมาครับนักทุนเราไปดูกันที่สถาบันการเงินกันบ้างดีกว่าครับ JP Morgan เชียร์นักลงทุนซื้อหุ้นเหตุโอไมครอนบ่งชี้ว่าจุดจบของโควิด -19 เนี่ยใกล้จะมาถึงแล้ว JP Morgan Chase นะครับออกรายงานระบุว่าภาวะตลาดที่ปั่นป่วนในขณะนี้ซึ่งมีสาเหตุจากโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนอาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนในการเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มเปิดประเทศและก็กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ แม้ว่าโอไมครอนนะครับจะระบาดได้รวดเร็วกว่าแต่ว่าการรายงานก็บ่งชี้ว่าสายพันธุ์นี้มีความรุนแรงน้อยกว่าซึ่งสอดคล้องกับรูปแบบการวิวัฒนาการของไวรัสในอดีตและก็เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนื่องจากเป็นการส่งสัญญาณว่าการแพร่ระบาดเนี่ยใกล้จะยุติแล้วนายมาโก้นะฮะโคลาโนวิชและก็นายบรามแคปเลนซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ JP Morgan ระบุในรายงานดังกล่าวครับเขาบอกว่าโอไมครอนเนี่ยสอดคล้องกับรูปแบบในอดีตที่บ่งชี้ว่าไวรัสที่มีการแพร่ระบาดมากกว่าแต่มีความรุนแรงน้อยกว่าจะเข้ามาแทนที่ไวรัสสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงมากกว่าซึ่งจะทำให้โอไมครอนเป็นตัวเร่งให้การแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของโควิด -19 กลายเป็นเพียงบางสิ่งที่คล้ายกับโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเท่านั้นถ้าสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับแทนที่ WHO ตั้งชื่อไวรัสสายพันธุ์ล่าสุดว่าโอไมครอนโดยข้ามอักษรกรีกไป2ตัว WHO ควรจะข้ามอักษรกรีกไปทุกตัวแล้วก็ตั้งชื่อไวรัสตัวนี้ว่าโอเมก้าซึ่งเป็นอักษรกรีกตัวสุดท้ายโอไมครอนอาจจะเป็นตัวเร่งให้เส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรชันขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้นักทุนเนี่ยถอนตัวออกจากหุ้นกลุ่ม Growth Stock เพื่อเข้าซื้อกลุ่ม Value Stock แล้วก็มีการเทขายหุ้นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากโควิดแล้วก็มาตรการล็อกดาวน์ขณะนี้นะครับทำให้ตัวหุ้นกลุ่มเปิดประเทศนั้นดีดตัวขึ้นเนี่ยโดยเรามองว่าการเทขายหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถือว่าเป็นโอกาสที่นักลงทุนจะเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มวัฏจักรกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์และก็กลุ่มเปิดประเทศแล้วก็ปรับ position สำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่จะดีดตัวสูงขึ้นและก็ชันขึ้นด้วยรายงานระบุนะครับนายโคลาโนวิชยังระบุว่าตลาดได้ปรับตัวรุนแรงเกินไปต่อการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าในก่อนหน้านี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนักทุนนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดครับทุกท่านสวัสดีครับ